สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ เรามากันในหัวข้อคุณแซบแค่ไหนในสายตาเขานะคะ ซึ่งความแซบความ มีเสน่ห์ของแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้กำหนดมาจากแค่การแต่งกายเนาะ มันมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะ ที่จะทำให้คนเราแซบหรือมีเสน่ห์ในสายตาใครบางคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาค้นพบกันนะคะ วันนี้มีให้เลือก2กองไพ่นะคะ คนที่อยากเลือกไพ่กองที่1นะคะ และคนที่อยากเลือกไพ่กองที่2ค่ะ ใช้เซนส์ของคุณเลือกนะ แล้วถ้าเลือกได้แล้วก็ไปดูคำทำนายใน timestamp ที่ลงไว้ให้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1หรือไพ่ใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแตงกวาลืมบอก สำหรับใบที่เรานำมาเป็นตัวเลือกนะคะ มาจากสำรับนี้นะคะ Romantic Tarot Deck นะคะ แล้วก็สำรับหลักที่เราจะใช้ในการอ่านวันนี้ก็มาจาก Disney นะคะVillains Disney Villains Tarot Deck นะคะ เป็นไพ่ตัวร้ายในการ์ตูนดิสนีย์นั่นเองเนาะ ก็ตัวร้ายก็มีหัวใจเนาะ ก็มาดู แตงกวาว่าน่าสนใจนะคะ พลังงาน จากตัวร้ายนะคะ ความแซ่บของเราเป็นแบบไหน เสน่ห์ของเราเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มจากไพ่ที่คุณเลือกก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเกิดในลัคนาหรือราศีตุลเท่านั้นนะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเสน่ห์หรือความแซ่บในตัวคุณที่เขาชอบนะคะ คนที่คุณแบบนึกถึงอะเขาชอบเนี่ย เพราะว่าคุณอะเป็นคนที่มีความยุติธรรมอะนะ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ถือตาชั่ง แล้วบ่งบอกถึงการสมดุลที่ดีด้วยนะ ข้างหนึ่งอะตาชั่งอะจะวางหมวกไว้ อีกข้างหนึ่งอะเป็นดอกไม้ เหมือนเป็นพลังงานของความเป็นเพศชายกับความเป็นเพศหญิงที่สมดุลดีนะคะ หมวกก็เป็นสัญลักษณ์ของการสวมตำแหน่งของอะไรสักอย่าง นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่รับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณได้ดี แล้วมันก็เลยทำให้คุณแบบเป็นคนที่แบบเซ็กซี่มีเสน่ห์คนที่รับผิดชอบในงานของตัวเองอะนะคะ แล้วก็ ยังมีดอกไม้อยู่อีกข้างหนึ่งแสดงถึงความนุ่มนวลอ่อนโยนแบบผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันอะเหมือนกับว่าถ้าต้องลุยต้องทำงานต้องรับผิดชอบคุณก็ทำได้ดี ให้คุณนุ่มนวลอ่อนโยนมีโหมดของความแบบ น่าทนุถนอม คุณก็ทำได้ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเพศนะ คุณจะเป็นเพศอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ในภาพใส่ชุดสีแดง สีแดงก็แสดงถึงความแบบว่าความแซ่บความเร่าร้อนอยู่แล้วเนาะ และยังมีผ้าพลางๆมาแบบว่าปิดตรงแถวตาอีกเนาะ แตงกวามองว่ามัน มี energy ของความแบบ ดูลึกลับอะไรแบบนี้ดูน่าค้นหานะคะ คุณเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอะแต่คุณก็ยังมีเสน่ห์ที่แบบดูลึกลับน่าค้นหาในตัวไปด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ดิสนีย์ดูกันนะคะว่า ความแซ่บ ในตัวคุณ อะไรยังไงนะคะ ที่ทำให้เขาแบบว่า คุณแซ่บแค่ไหนในสายตาเขาอ่ะแล้วเขาคิดยังไงนะคะ โอเค คนที่มาเลือกกองเนี้ย อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัว บางคนอาจจะถึงเป็นความสัมพันธ์ในระดับที่ เป็นรักเราสองสามคนอะประมาณนั้นอะนะคะ อ่ะ <laughs> นะคะ The Hermit นะคะ ก็อันเนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการสงบเงียบเนาะจริงๆอะ energy ออกมาคล้ายๆกับคลิปสั้นที่แตงกวาใส่เพลงเลยอะคล้ายๆว่า คุณแซบในสายตาเขาแหละนะเป็นที่ต้องตาต้องใจเขาแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดหรือว่ามีความสัมพันธ์รักซ้อนหรือถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์รักซ้อนอาจจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับ เขายังมาลงตัวกับคุณไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่อยากบอกให้คุณอ่ะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวและเนี่ยคือความแซ่บอย่างหนึ่งของคุณเหมือนกันที่เขาก็รู้สึกว่าแหมคุณน่ะนิ่งมากเลยนะนิ่งได้ใจมากเลยนะบทจะเป็น hermit จะเป็นนักพรตคุณก็ทำได้อ่ะแล้วคุณก็แบบคอยจะแบบเหมือนเนี่ย ย่องแบบแล้วก็ตรวจสอบตรวจตราเขาว่าแบบเขาจะเป็นยังไงเขาจะแบบเอาจริงกับคุณไหมอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยในสายตาเขาอะเขามองว่าคุณน่ะแซบไม่เบาเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคอาจจะดูได้ประมาณหนึ่งประมาณนี้นะคะด้วยความที่มันเป็น2กองไพ่นะคะก็ต้องเฉลี่ยเวลากันก็เอาไว้มาดูกันในคลิปต่อไปนะคะท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2หรือไพ่ใบนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณแซบแค่ไหนในสายตาเขานะคะก็แตงกวาลืมบอกนะคะเผื่อใครสนใจนะไพ่ที่เรานำมาเลือกนะคะเป็นตัวเลือกนะคะมาจากสำรับนี้นะ Romantic Tarot นะคะแล้วก็ไพ่สำรับหลักที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มาจากดิสนีย์นะคะ Disney Villains Tarot Deck นะคะเป็นไพ่ตัวร้ายในดิสนีย์เราก็มาใช้ energy ของตัวร้ายดูบ้างนะคะว่า ความแซบอะความแซบของเราอะตัวร้ายก็มีหัวใจใช่ไหมความแซบความร้ายของเราอะแต่แบบมันเป็นไม่ได้เป็นร้ายแบบร้ายกาจนะคะอาจจะเป็นความแซบของเราอะในสายตาเขามันเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะโอเคแตงกวาลืมแตงกวาอ่านอันนี้ให้ฟังก่อนนะคะไพ่ใบที่คุณเลือกนะคะก็คือไพ่ King ไม้นั่นเองเนาะ King of Wands นะคือ เอาจริงๆนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความแซบอยู่แล้วไพ่ไม้เนี่ยบ่งบอกถึงความแซบถึงธาตุไฟอยู่แล้วนะคะ สีโทนก็เป็นสีแดงนะคะไม่ว่าจะเสื้อคลุมของพระราชาเองนะคะม่านอยู่ข้างหลังอีกนะคะ นอกจากนี้ คิงอ่ะ เป็นไพ่สูงสุดละไพ่พระราชาใช่ไหมคะแล้วถ้าเทียบนะ คิงไม้เนี่ยคือเป็นพระราชาที่แซ่บที่สุดในบรรดาคิงทั้งหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟคิงไฟอะค่ะคิงไม้อะเป็นคิงที่แซ่บที่สุดมีเสน่ห์ที่สุด ดึงดูดที่สุด เข้ากับคนได้ง่ายด้วยนะคะพูดจาอะไรใครก็แบบโหรู้สึกแบบหลงเสน่ห์ไปหมดนะคะเข้าได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งด้วยอ่ะแล้วเป็นคนที่แบบเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาด้วยนะมี passion ในการใช้ชีวิตแล้วก็มีเอกลักษณ์เนี่ยสูบซิก้านะ อะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ เป็นคนมี taste ดีรสนิยมดีแต่งตัวดีแต่งตัวแซ่บใช้ชีวิตสนุกด้วยอ่ะ แล้วยังเป็นคนที่แบบกุมบังเหียนอ่ะสามารถแบบว่า ทำงานอะไรใหญ่ๆได้อ่ะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนอ่ะมีตะเกียงมากมายเลยอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมคะคือกุมบังเหียนอ่ะเป็นคน control อะไรได้แบบได้ดีอ่ะนะคะ ใช้ชีวิตแบบสนุกมากนะคะเดินทางท่องเที่ยวเป็นคนที่แบบ เอาจริงๆนะ คิงไพ่คิงไม้บ่งบอกถึงอะไรไหมยิ่งอายุเยอะยิ่งแซ่บด้วย <laughs> คือบ่งบอกอย่างนี้เลยจริงๆนะ อ่ะโอเคมาใช้ไพ่ดิสนีย์ดูกันบ้างนะคะว่า ความแซ่บอะไรยังไงแค่ไหนในที่คุณมีนะคะ ในสายตาเขาแล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะคะไพ่ใบนี้อยากออก อันนี้7เหรียญนะคะเป็นไพ่ของการแบบว่า มุ่งมั่นอะทุ่มเทในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่อนข้างลิงก์ไปกับไพ่ใบเมื่อกี้นะคะคือคนที่มี passion อะในการทำอะไรสักอย่างอะ แต่อันเนี้ยเป็นไพ่แบบออกแนวเป็นลูกสมุนนิดนึงเนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะคุณมีความแซ่บแบบระดับ king อะระดับแบบดูแลชีวิตตัวเองแล้วเผื่อแผ่ออกไปได้อะ พลังงานคุณมันเป็นระดับใหญ่อะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงคุณเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นอะในสิ่งที่คุณแบบ ทำอะหรือคุณชอบหรือคุณมี passion กับมันนะคะอันนี้ทำให้เขาว่ายิ่งแบบเห็นว่าคุณแซบอะ มีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะ King of Cups อีกโอ้โห สุด King ไม้ไม่พอ King ถ้วยมาอีกเป็นนักรักตัวยงเลยนะคะ คือ ดูหน้าไพ่ก็ดูรู้แล้วว่าแซบอะนะคะเห็นไหม นั่งดื่มนะคะ คือเป็นไพ่ที่บอกถึงการเป็นนักรักตัวยงอะบางคนอะเขารู้สึกว่าคุณมี energy ของความที่แบบเจ้าชู้ได้เลยนะแต่ไม่ได้บอกว่าคุณเจ้าชู้นะแต่คุณนะสามารถเป็นคนที่เจ้าชู้ได้เลยอะ ดูแซ่บมากมีเสน่ห์มากนะคะ ด้วยวิถีชีวิตของคุณด้วย energy ของคุณอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะเขามองเลยว่าคุณแซ่บมากสำหรับเขานะคะ ทั้งวิถีชีวิต ทั้งวิธีการพูดจา ทั้ง energy ของคุณนะคะ โอเค ก็ดูได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันต้องเฉลี่ยเวลากันนะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย